สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเจ้าคันนี้ Accord นะครับ ตัวนอกนะครับ มีซันรูฟไฟฟ้าเบาะคนขับ ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เอกสารภาษี หกห้า นะครับ เครื่องยนต์ สองพันสอง เอฟ สองสอง บี นะครับ เครื่องยนต์ เอฟ สองสอง บี เกียร์ Auto ลงเล่มนะครับ แอล พี จี ระบบหัวฉีดนะครับ วิ่งได้สองระบบ แอล พี จี และน้ำมันนะครับ รถคันนี้เดิมทีผมเคยลงขายไปแล้วนะครับ เคยลงขายตอนเพิ่งได้รถเข้ามา ก็ตอนนั้นรถมีปัญหาน้ำแห้งนะครับ คือเติมน้ำไว้แล้วน้ำหาย มาดูนะครับ สาเหตุมาจากปั๊มน้ำนะครับ รั่วซึม ก็คือหยดหาย ผมเลยลงขายไปช่วงนั้นโยนไปนะครับ ลงราคาโยนตามสภาพไป สองหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งขายไม่ออกลูกค้ากลัวจะต้องไปปาดฝา ผมก็ทำการเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ ตอนนี้จบเปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนสายพาน ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนนี้จบนะครับ เรื่องระบบน้ำ ตอนนี้ผมวิ่งใช้งานอยู่ทุกวัน เมื่อคืนนี้ก็ไปซื้อรถตู้นะครับ ที่เขตกรุงเทพนะครับ เข้ากรุงเทพไปกลับประมาณ สามร้อยกว่าโลนะครับ ใช้ แอล พี จี วิ่งไป ก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ของอัตราการสิ้นเปลืองของแก๊ส ก็ตกกิโลละไม่ถึงสองบาทนะครับ ประมาณบาทห้าสิบตังค์นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นถังโดนัท แก๊สถังโดนัทนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นใช้งานได้ครบนะครับ ก็มีตำหนิสีคันนี้ ตำหนิสีแล้วก็กระจกขึ้นลงจะฝืดๆหน่อย น่าจะลูกยางขอบประตูหน้าขอบกระจกน่าจะตายนะครับ ไม่ให้ตัวนี่เลยแลกเกอร์ลอก แล้วก็ซันรูฟนะครับ ใช้งานได้ หลังคามีรอยบุบหน่อยมา เดี๋ยวมาไล่จากซีกด้านหน้านะครับ อันนี้คือเอกสารชุดโอนลอยเรามีให้บัตรประชาชนหมดหกเจ็ดนะครับ ชุดโอนเราตามให้ได้ มาไล่ดูจากด้านหน้านะครับ ซีกด้านหน้าเลย ด้านหน้าก็จะมีตาไฟเหลือง นี่นะครับ ตาไฟเหลือง อ่าลิ้นสเกิร์ตหน้ามีมา สปอตไลท์นะครับ ไฟเลี้ยวติดหมด ชิ้นนี้เดิมทีไม่มีมานะครับ ผมเอาไหล่ที่ร้านใส่ให้แล้วก็เหลือรอทำสี นี่ครับรถใช้งานจริง ดูเขียดยังติดอยู่เลยนะครับ แล้วก็กันชนหน้ามีมีแตกนี่นะครับมีแตกร้าวแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้าย ครอบไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่แลกเกอร์มีลอกนะครับ เป็นแม็กเดิม Honda นะครับรถไฟเลี้ยวข้างยังมีอยู่ กระจกหน้าครับ ไม่ร้าวไม่แตก ปัดน้ำฝนมีเก่าบ้างขึ้นสนิมนะครับ นี่ครับรถแดดเลียแลกเกอร์ลอกหมดนะครับทุกจุด แล้วก็ รอยที่มีผุ ที่มองเห็นเห็นนะครับนี่ผมแกะออกละตรงไหนที่มันปูด หนึ่งจุด สองจุด สามจุดนะครับส่วน ตรงนี้ก็เริ่มมีบวมตรงนี้ก็น่าจะมีผุไหนนะครับ ดูชายล่างก่อนนะครับพาดูชายล่างชายล่างเดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูนะครับ ชายล่างไม่ผุนะครับ นี่เลยชายล่างไม่มีผุ โอเคมาเลยดู อ่ะด้านข้างซ้ายดูกันไปแล้วนะครับก็มาดู ด้านหลัง นี่ด้านหลัง นี่นะครับลิ้นมีรอยแตกนิดหน่อย แล้วก็เริ่มมีแตกลายงานะครับ นี่กันชนหลังมีแตกลายงา นี่นะครับหนึ่งจุด ด้านบนก็เหมือนเดิมครับ แลกเกอร์ลอก นี่ครับ มา เริ่มเข้าซี่ขวานะครับซี่ขวาเหมือนเดิมครับ ตรงนี้มีรอยสีโป๊ สีโป๊กันชนหลังนะครับโป๊พลาสติก อ่าร่อนแล้วก็เลกเกอร์อันนี้มีรอยสีสเปรย์นะครับพ่นกบมา ลอกทั้งแถบ เลกเกอร์ลอกทั้งแถบนะครับซีกนี้ก็ฝั่งคนขับก็สวยนะครับ สวยงาม ไม่ไม่บุบหลังคาก็นี่นะครับ หลังคาสียังดี สโลปไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ระบบไฟฟ้าเปิดใช้งานได้ จะมีตรงด้านหน้า เหมือนรอยโดนอะไรกระแทกมานะครับบุบ ในกล้องน่าจะพอมองเห็นนะครับ ตรงนี้หนึ่งจุดน่าเอาสีมาโป๊ไว้นะครับ คันนี้ก็คิดง่ายๆนะครับ คือจับอาบน้ำทำสีใหม่ สวย สวยเลยครับคันนี้ ก็ราคานะครับ คันนี้ผมเปิดอยู่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ สามหมื่นสองพัน บาท ไปเก็บสีอย่างเดียว รถใช้งานปกติ หรือมีความต้องการจะให้ทางเรานะครับ ติดต่อเรามีอู่สีนะครับ อู่สีตีอาบน้ำทั้งคันนะครับ อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต้องการซื้อรถแล้วจะให้เก็บสีให้เลย เราก็ยินดีรับนะครับ เดี๋ยวเราส่งต่ออู่ เรามีทีมงานของอู่เรานะครับ มาไปดูเบาะด้านใน เบาะด้านใน นี่นะครับ อันนี้แผงประตู สวยนะครับ ประตูเดิมสวย จะมี นี่ครอบลำโพง มีดำ นี่เบาะคนนั่ง สีครีมครับ หนังแท้ อันนี้ฝั่งคนขับนะครับ กล่องเก็บของ เกียร์ Auto ซีดีใช้ได้นะครับ แอร์ใช้ได้ ที่จุดบุหรี่ใช้ได้ครับ ช่องแอร์ มีคีบหักหน่อยนะครับ แต่อยู่ครบ ปรับซ้ายขวาได้ คอนโซลไม่แตกร้าวนะครับ ไม่ไม่มีร้าวนะครับ พวงมาลัยเดิม นวมแน่นนะครับ มาดู โซนด้านหลังนะครับ อ่ะ นี่ แผงประตูนี่มีคราบสกปรกนะครับ เช็ดออกน่าจะสวยงาม แล้วก็มีมือเปิด มือเปิดด้านในหัก เบาะที่นั่งมีแตกขาดนะครับ นี่ นี่ด้านหลัง ดอกลำโพงอยู่ครบ ด้านฝ้าเพดานนะครับ นี่ไม่มีรอยรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นนะครับ มา ตัวเสาอากาศเปิดวิทยุทำงานปกติครับ ขึ้นลง ก็ประมาณนี้นะครับ สามหมื่นสองพัน บาท ภาษี หกห้า เอกสารชุดโอนมี รถใช้แก๊สกับ แอล พี จี ระบบหัวฉีดนะครับ นี่ดูนะครับ ขยะยังอยู่เลย รถขับใช้งานครับ คันนี้เน้นใช้งานนะครับ ไปติดต่อซื้อรถผมขับคันนี้อยู่ เพราะว่ามันประหยัดน้ำมัน นี่นะครับ แก๊สระบบหัวฉีด เครื่องยนต์นะครับ เอฟ สองสอง ก็ค่อนข้างแห้งนะครับคันนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวติดเครื่องให้ดู แล้วก็ระบบน้ำไม่ต้องห่วงรับประกันเรื่องน้ำเหมือนเดิมครับ นี่ ฝาหม้อน้ำไม่ดีนะครับ เริ่มมีคราบซึม แต่ว่ารับประกันน้ำไม่ดันแน่นอน นี่นะครับขับสามร้อยโลน้ำไม่หาย ไม่ดันออกหม้อพักนะครับ นี่นะครับไม่ดันออกหม้อพัก เพราะว่ารถผมขับ ขับใช้งานอยู่ เดี๋ยวติดเครื่องนะครับ คันนี้ก็เพลาขับไม่มีดังนะครับเลี้ยวซ้ายขวาเกียร์ดีสมบูรณ์นะครับ อ่า รถติดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกัน ไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ เปิดฝาน้ำมันเครื่องเช็คไอระบายอ่าไอระบายไม่มี นี่นะครับรอยเปิดฝาเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ เก็บเรียบร้อย เดี๋ยวไปลอง ทดลองขับนะครับ อ่าอันนี้ดูสลูปไฟฟ้านะครับจะเปิดปิดให้ดูอันนี้เปิดอยู่นะครับ สวิตช์จะอยู่ด้านขวามือคนขับนะครับปุ่มนี้ นี่นะครับ เปิด เปิดสามารถเปิด จะเปิดสุดเปิดนิดเปิดหน่อยได้ครับ ทำงานปกติ นี่เท่ๆครับเอาไปแต่งลงแม็กครับเก็บสี แล้วก็ซันรูฟด้านบนนะครับจะมีฝาปิดนะครับนี่ ส่วนตอนเปิดนะครับก็ จะเปิดไปพร้อมกัน ตอนปิดนะครับก็จะมาแต่แค่สไลด์กระจกด้านบนนะครับ อ่ะนี่ ก็มือปิดเอาเอง ระบบแอร์นะครับ นี่ เกียร์สมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ เกียร์ไม่รอนะครับไม่รอไม่กระตุกไม่ชาก รถศูนย์ดีครับ ไล่จากเกียร์สองเกียร์สามนะครับ เกียร์สามก็วิ่งได้ครับอ่านี่ปกติอ่าเกียร์สองนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นนะครับอ่าเกียร์สอง ลองเกียร์หนึ่งนะครับ อ่านี่เกียร์หนึ่ง ปกตินะครับอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์สี่ ความร้อนความเร็วเกจ์น้ำมันคันนี้ขึ้นครบนะครับ ไป ขับนิ่มครับ ข้อเสียของกระจกใสคือกลางวัน จะร้อนนะครับแดดจะเข้าแรงมาก แต่ขับกลางคืนค่อนข้างจะสบาย แอร์เย็นนะครับ ก็ท่านใดต้องการรถใช้งานนะครับคันนี้สนใจคันนี้เป็นตัวนอกนะครับนอก Japan Accord ไฟท้ายก้อนเดียวนะครับ เกียร์ Auto เอกสารมีภาษีขาดหนึ่งปีนะครับ ภาษีขาดหกห้า รถเอาไปเก็บสี ใช้งานได้เลยหรือว่าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ ต่อภาษีนะครับใช้งาน นี่เลยเอาขับไม่มีดังซ้ายขวา ความเร็ววัดรอบขึ้นนะครับ ขับสบายครับ ปล่อยมือขับ นิ่งๆ แต่ดัง สามหมื่นสองพัน บาทครับคันนี้ Accord ไฟท้ายคนเดียวนะครับปีเก้าห้า ก็ติดต่อนะครับสอบถามเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สอง สอง เจ็ด สอง นะครับชื่อ Facebook ของเราก็หนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับ มีรถเก่านะครับรถเก่ารถใหม่ซากรถอุบัติเหตุนะครับมีความประสงค์ต้องการขายนะครับทางเรายินดีเข้ารับซื้อนะครับประเมินราคาก็โทรมาสอบถามกันครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับติดตามนะครับ YouTube หนุ่มรถยกนะครับ search เข้าไปหนุ่มรถยกนะครับท่าตะเกียบก็จะมีรายการรถนะครับที่เรา พร้อมขายนะครับก็เข้าไปกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับไงก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ คอยช่วยอุดหนุนนะครับเข้ามาดูเข้ามาสอบถามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอ จบเพียงเพียงกบจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ